สวัสดีค่ะพบกับเพจฟอร์ดนคร by พี่เบิ้มนะคะวันนี้เราจะพาลูกค้าเนี่ยมาดูรถเลยสีเขียว wrap สีเขียวนะคะ เป็นลายแบบทหารกันเลยนะคะ เป็นสีเขียวหัวเป็ดนั่นเองนะคะ เป็นรุ่นหัวเดี่ยว 4 wheel ราคาอยู่ที่ 707,000 บาทนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะ เราก็ใส่ล้อแม็กนี่ใหญ่ ๆ กันเลยนะคะ เป็นล้อแม็ก ของ Oasis นะคะ เป็นลายมาเวลสีดำขีดแดงนั่นเองค่ะนะคะ แล้วกลับมากับล้อโอตานิ 33คูณ12.5 R20 ไปเลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 707,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาเลยที่เพจฟอร์ดพระนคร by พี่เบิ้มนะคะ กิ้บจะให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องตัวรถนะคะ โทรมาสอบถามกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0626457496 0626457496 นะคะ